น้องบอมว่าสิไปทางพูนแต่แต่ยานเนาะเพราะว่ามันไกล <laughs> มีการแล่นไว้
เอาออกแห้งๆ
โอ้โอ้จมละ
โอ้โอ้ จมละดิบหัวละ <laughs> ดิบหัวละเราก็ได้ซ้อมแล้วเนาะกวดจากบ้านนี่นะ
จมละอันนี้
สี่
สาม เอา
อ้าว สามคนกวดผิดบ่
โอ้จะเอา กวดสามสี่บาทเนาะบาท
จะไร
โอ้ได้หลายขนาดทุกคน
ไปไปละ
นี่ก็คือเจ้าถิ่น
จับ
ย่างเข้าไปเก้อเก้อก็ได้แต่ว่าบ่อยากเอาเข้าไกล
ยางเข้าไปคือเกลือกันเลยตับ
สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มีกับช่อง
น้องแฝด
บอม
อยู่
มื้อนี้เราจะพากันไปกิน
ข้าวป้าไปกินข้าวป้าเออไปกินข้าวป้าเนาะตอนนี้น้องบอมกับน้องยูมาเหือนน้าสาวหรือเหือนเอ้ยสายนั่นเองเนาะน้องยูกับน้องบอมมากินข้าวป้าเออเอ้ยน้อยค่ะ
ปลาหากินข้าวปลาเนาะ ที่ไปกินข้าวปลา
เอ้ยน้อยสิพาไปกินข้าวป้า
กินกุ้ง
เอ้ยน้อยก็คือเอ้ยน้อย
เอ้ยมันคือกันกับข้าวปลา
เอ้ย เอ้ยน้อยก็คือเอ้ยเพอของเอ้ยสายเนาะเดี๋ยวนี้เรากำลังมาพากันไปกินข้าวป้ากับน้องบอมและทุกคนเดี๋ยวให้เบื้องบรรยากาศการการเตรียมตัวจะออกไปเนาะ
เสื้อ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกไป
เบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอารถจักรเดินทางไปเนาะเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ที่ หนองที่เราจะไปกินข้าวเลยเนาะ
บ่มีกาไฟวะ
ตอนนี้น้องยูก็มาฮอดที่จุดที่เราจะมาซ่อนเอาตุปลาและมากินข้าวเนาะอันนี้ก็สิให้ทุกคนได้เบิ่ง
พอเปิดได้เพลง กุ้งกุ้งบ่มีปลา
ชมวิวธรรมชาติก็เนาะนี่ก็เป็นวิวธรรมชาติ ตอนนี้เราก็เอาสาดมาปูนั่งอยู่นี่นี่เราก็มาฮอดอันนี้เป็นหนองที่เราจะได้
จักมันหยังก็มันหยัง
ซ่อนเอาตัวกุ้งมาทำอาหารเอ้ยลืมบอกทุกคนไปเนาะมื้อนี้เราจะมีอาหารเด็ดก็คือตัวกุ้งนั่นเองมากินข้าวป่าในมื้อนี้แม่นอาหารกุ้งเนาะ
บ่รถเสือ
แต่บ่ฮู้ว่าเราจะได้กุ้งบ่เราลองมาเบิ่งน้ำเนาะ อันนี้ก็น้ำที่เราจะมาซ่อนเพิ่นว่าตัวกุ้งหลายหลายได้ทุกคน แต่น้องยูบ่ฮู้ว่าจะมีบ่เพราะว่าน้องยูมาครั้งทำอิฐเห็นเอ็นเอ้ยน้อยกับไอ้นางเพิ่นมาตอนนั้นเพิ่นกวดบาทนึงได้ครึ่งคุเนาะ เราก็เลยว่าอยากมา
มันว่าปัดหนึ่ง
เอ้าเราก็ต้องว่าเด้อก่อ <laughs> อันนี้ก็เป็นวิวธรรมชาติเนาะมื้อนี้เราก็มาเบือไม้นี่ก็คือว่าเขียวๆเลยเนาะ
เออ
น้องบอมกำลังเริ่มดังไฟให้น้องบอมบึ้งน้องบอมก่อน น้องบอมจะละ
เบิ่งกองไฟอีกก่อนละแม่
ดังไฟ กองไฟนี่เอามาอึดขนาด
มีกองไฟบ่มีกองไฟ
กะสิได้กินอยู่ว่ะ
หอมมาก
ไม่ได้กินดอก
อันอ้อยก็เอามาว่ะไอ้น้อย
เนี่ยไอ้หนางจับ
อ้อยมื้อนั้นกะสิลุกบ่ลุกบ่บ่ฮู้บ่หั่น
ลูกละเนาะ
น้ำมันบ่อนพอดีกับไฟ
ตอนนี้เรายังท่าด่างจะเอานี่เนาะเรากำลังสิเตรียมตัวออก
ออก
การ
ออกน้ำ
ออกน้ำ
ออกเลย
<laughs> ออกลุยน้ำเนาะอันนี้ก็คือด่างที่เราจะไปกวดเอา
อืม
เอา
ส่งได้นี่
เอาหูมีเอาไหม
เอาตกลงว่าสิติดแลนทางพุ่นมันบอกแบบนี้
ป้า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  เราสิจับอันนี้เนาะมึงแม่มันจะยาวแบบนี้เนาะทุกคน
ไปทางใด
บึ้งเขาบึ้งไม้นี่ก็จะเอาไปบร้อนละ
ทางเด้อบัดนี้
ไปทางนี้ไปทางพุทธบ่
ฮะ
เอาทางนี้ไปพุทธบ่
โอ้ความยาว
โอ้มาเที่ยวนะ
เอามันเลิกนะ
กันนะนางจมนะนะ
เออมึงมาอย่างนุ่นรอด่างยืมด่างแน่ เอาเลยถึง
ของเพื่อ ของกูของกูไปอยู่เนี่ย
เอาเอา ขึ้นทางเดิมบัดนี้เนาะเนาะ
ไป
ลงไปละป้าป้า
ลงไปละบัดนี้นะ
หนาว
โอ้ได้เต็มนี่เด้อได้เต็มนี่เด้อ
เออไม่ตัว
ว้าวเอาคือน้ำคือสิเลิกเนาะ
อืมน้ำเลิกขนาดเนาะทุกคน
ทำอิดบอมว่าบอมสีดง
เป็นอย่างนี้ได้
จ้าจะเป็นเก่งใจเกือบท่วมละ
รวมแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนสวยเนาะ
น่ะกวดน้ำ กวดไปตามน้ำลึกเหมือนก็ได้ว่ะ
เออกวาดกลางได้อ้อมมันพุ่นอ้อมแคบมันเลย
โอ้บอมว่าสิไปทางพูนแต่แต่ยานเนาะเพราะว่ามันไกล <laughs> ที่การแล่นไว้
เอาออกแห้งๆเพราะว่ามัน
โอ้โอ้จมละ
โอ้โอ้ จมละรีบหัวละ
จมละอันนี้
รีบหัวละ
ตอนนี้เพิ่นก็กลับมาแล้วเนาะเดี๋ยวเราสิมาลุ้นนำกันว่าเพิ่นสิได้บ่
มาพี่นะมึงไปเสริม
เอากูก็ไปพี่แล้วโว้
เออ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 
มาลุ้นพร้อมกันเลย
นี่กุ้งนายบอกติดด่าง
สิได้บ่นี่ อู้จับอู้กุ้งจับ
จะเอาสำเร็จ บาทเดียวเลือกกินละ
หุ่น แล้วกินกลับไปค่าย <laughs> ไปจับไม่อยู่ลูกไปจับไม่อยู่
ลงไปจับอันเด้อยังบ่ฮอดซ้ำยังก็สิต้องน้ำแม่น
มาลุ้นพร้อมกันเลย
โอ้ได้เยอะมากว่าจันยังบ่ได้เอา
โอ้โห
เอาขึ้นสู้
โอ้ตัวปลา
นั่นน่ะ
รู้สึกตัวปลา
โมเมนต์เนาะตัวเลย
รู้สึกตัวปลา
งามแน่นอน
ตกลงสิได้ตัวป่า
มึงจะเอาลงรูปแม่งคิด
กุ้งออกหมด
มา
ที่เลย
เลยไหม
ขึ้นโอ้
พอดึง
ได้อยู่อ่ะ
เอาตัวนี้ไปก่อน
เดี๋ยวไปแจ้งแฟนนั้นตื่นมาให้มัน
กุ้ง
ไปแจ้งแล้วมึงเอามาให้กู
โอ้ได้ได้ขนาด ว่าหันหืดขึ้นมาฉันว่าได้ได้น่ะ
พูดมันอยู่คุณหมด
อยู่ก้นพุ่นว่ะ
อืม
เออ
นี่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 เขาเห็นละ
โอ้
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 สีเด้อ
ขนาดอยู่แคมมันเลยเนาะ
ตัว
เออนี่นี่เขาเห็นละ
คันสิเลอะ ได้ได้กุ้งนะ
เดี๋ยว
โอ้
บ้าเดียวมันก็พอกินเลย
บาทเดียวได้นี่
โทษเนาะ
โอ้บาทเดียว
มันอยู่ก้นอยู่
ยังบาทเดียวขึ้นมาซ้ำบาทเดียวได้นี่วะ
นั่นน่ะแม่มันก้นไปได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปไปมัน
เอ่ออันไป
ไปพาที่
ไปอันนั้นมา
เด้อ
แจ้งไหมนึง
พ่อกูส่งบ้านเข้าหัน
น้ำมาทันได้ลงน้ำมันนั้น
โอ้ได้ลายขนาด
ขี้เหงื่อ
<laughs>
ขี้เหงื่อ
เอามันเข้าส่งให้หมดละ
อันนี้ต้องเห็นคน
บ่ได้
วันได้ลืมมัดก้นนะ
บึ้งบ่ต้องบึ้งนั่นบึ้งนี้
บ่ได้
ลืมมัดคนละ
ตัวอย่าง
ตายรถบ่นี่คันมึงลืม
เบิ่งบัดนี้นะ
ใส่สามนะมาใส่ไหม
มัดบ่นี่
นี่
เอาบ่ขึ้นมาถึงพี่วะ
ไปเอาสามน้อยมาไป เขาจีทอดแล้วเขาจีกวดมืออีกทีนี่
จิพอกินสัน
ฮัลโหล
เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ อู้กุ้ง อ่ะคือตัวยืดแท้ว่าอีซั่น
กวดกวดจังซี่ไปจังซี่เด้อบัดนี้เด้อฟ้าวเอาตัวนั้นมา
เอา หวา
เต้นออกหมดบ่ใส่แต่น้อย
เอาตัวนั้น
เนาะ
ก็คือเก่า
ปลา
ตัว
ที่ตัว ตัวปลา
ได้น้อยแถบอ่ะ
อ้าวหาว่าซ้ำนี้ได้ไล่ละ
บอล
อืมได้น้อยก่อนมื้อนั้น
อายุอยู่อายุ
เอาดีเต้นกุ้งเต้น
ไอ้จังซี่แม่บัดนี้น่ะอ้อมท่าน
วัน
ตอนนี้เราก็สิมาซ้อมออกเนาะเอาขี้เหงื่อออกแล้วเราจะเอาตัวกุ้งสด
แม่สู่
ไปเลยอยู่โฮมพูไม่หน่อย
ข่าวอีก
ๆอันนี้จะกุ้งกุ้งขาวเนาะอันนี้
เอาห้ามมาโฮมนี่
เขาก็อยากว่าเนี่ยนะว่าเลือกอยู่แดดเอาให้เอาวะ
บ่แม่นกุ้งกุ้งน้ำสาน
กุ้งอยู่นี่ข่าวได้
ข่าวเดียวมืดเหรอ จำไหมจำไหม
ส่วนเพิ่นก็ไปซ่อนอีกเทื่อนึงเนาะ กวดอีกว่ามาเบิ่งว่าน้องมื้อนี้เราจะกวดจะกี่หอบจึงสิได้พอกิน อันนี้ก็รู้สึกว่าบาทเดียวก็ได้หลายปานนี้แล้วเนาะ
ไปเฮาหอบมือเป็นไรของมือละ
อันเดียวไปบ้าน
เพิ่นเพิ่นให้อันควงแห่เนาะเพิ่นควงแห่อยู่
ป่าเด้ยอยู่ปลายไม้หุ่นน่ะ
ไปบ้านไปบ้านนี่ถึง
คว้างเอาป่าอย่างนี้
อืมออกมาอีก
น้องใส่ผิด
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นซ้อมแล้วเนาะว่าเราจะได้หลายบ่บาทหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวปลา
มื้อนี้ได้น้อยมื้ออันเอ้ยมาหันสองบาท
ป้าเจ้าก็เบิ่ง
บาทหนึ่งบาท
มือเฮามาหาเจ้าแล้วเจ้านอนหันอันนั้นเพิ่นก็มากินแม่นบ่มื้อนั้น
อือ
นี่
มาทุกมื้อนะมื้อวานนี่เพิ่นก็มา
บ่บ่บ่น้อยๆเฮาก็งึดละ
ซำนี้ได้หลายแล้วไปซ้อนที่น้ำสารไหมหั่นสามตัวนี้สามตัวนี้ถือว่าดีละบาทหนึ่ง
บ่เขาลงกลางนะเนี่ยกุ้งอยู่แค่
ตอนนี้เพิ่นก็กวดบาทที่สองเนาะเราก็ได้ซ้อมไปแล้วบาทที่หนึ่ง นี่จะได้หลายประมาณนี้เนาะทุกคน หาบ่ได้อยู่ใส่แล้วนอกจากลองสาร <laughs> ปาก
นอกจากตลาด
นอกจากตลาดกายนั้นก็บ่มีละ
รอหลายแล้วมันจับซ้อนผู้เดียวนี่งึดแล้ว
นี่เพิ่นก็มาบาทที่สอง เพิ่นก็ได้อยู่ว่าควงแห่เนาะ
ไม่ก็จังว่า
หอยเถิงพี่เอ๋เมื่อกี้นี่ ขึ้นมาแล้วเราจะมาเบิ่งบาทที่สองว่าจะได้บ่เมื่อกี้นี่เพิ่นกวดสั้นเนาะบัดนี้เพิ่นกวดยาวกวดแต่ขาพูนอ้อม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 ไปเนาะ ยังเต้นเต้นแบบนี้เลยเนาะ ตัวใหญ่มากเลยทุกคนนี่ ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง
ปลาซิวสุบหลายเนาะ
ปลามันบ่เอาก็ได้เนี่ยไปจือ โอ้สุดนี้คือสิได้ไล่ก็สุดแล้วเนาะ
นี่
คือว่าสิโต้น
นี่ได้หลายคนลำนั้นยังไทยทอดเมื่อกี้นี่
อ่ะบ่แม่นหยังอยู่ก้นพุ่นบ่มีอีกว่ะ
นี่
นี่ โอ้สุดนี้รู้สึกว่าสิได้ไล่ก็สุดแล้วเนาะทุกคน
โบ คันขวดไปแบบนั้นละมันได้ล้าง
บ่มีอีปิงว่ะ
ปรับ
ได้จะขามบอลนะ
<laughs>
พอแล้ววะ
ยัง
ยัง
ป้อสุดนี้ได้หลายกว่าสุดแล้ว
ที่บ้าน
เฮ้ยเมื่อยละก็ซักเอาซักเอาเลย
ก่อนนะเก็บก่อนนะ
เออพักผ่อนก่อนก็ได้
ปลานี่ใส่ไม้ปิ้ง
คือบ่ออกเลย
บ่ใช่แล้วนะ
พ่อรถบ่ เงี้ยไหมมันรับหรือเปล่าจ๊ะ
บอกแล้ว
ใช่
ก็
โอ้สุดนี้ได้ไล่เนาะ
เห็นจนจีแห้ง
เรียกปลาตองวะนะ
ปะต้องนะ
เอาเลย
อันนี้ทางทางนี่ยังไง
คนบางไล่เอิ้นแต่เอิ้นน้อยเนาะ
เออเนาะมาให้มาสามคนทำมากล้องงามสุบยักษ์ถ่ายจับจับมูจับอันนี้อีกยับมา
จับตัว มาแล้ว
อ้าวบ่ใช่วะ
ถ่ายรูปก่อนเป็นที่ระลึกเนาะเพื่อเก็บเป็นความทรงจำ <laughs> ว่าเรามาหาหากุ้งในหลาย
ได้ยินใช่ปะ
จับทางนี้ดี ทางเฮาเว้านี่มันจะดิ้นคอย
ถ่ายตอนกำลังเก็บนี่ไม่อาย
ไข่สีแล้วบ่
บาทสองบาทก็ได้หลายอยู่ ไปค่ายนี้ เอาไปค่ายนี้ก็คือว่า ซัมนี้ฮันสิได้จักพันเออหน่อยซัมนี้ ซัมนี้
เช้าเออว่ะ
สาวพัน
หมูฮอที่บ่ไปสิซื้อสาวพันเลย
สิบห้าพันโอ้เขาเอ็ดเป็นถ้วยคือถ้วยน้อยเขาเจ้ากินนั้น
นี่สิบห้าพันเนาะประมาณนี้ประมาณสิบห้าพันถ้าเรา
อันนั้นมื้อเช้านี่นะ เต็มทันน่ะ
ซ่อนไปขายอยู่ตลาด แต่ว่ามื้อนี้เรามากินข้าวป่าก็ต้องมากินอยู่ป่าก่อน <laughs>
เจ้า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 
ถ่ายตอนมันงม
อันนั้นไปงมป่าว่ะไปเบิ่งเพิ่นงมป่าเนาะว่าจะได้บ่
เฮ้ยรุ่นเอาเอาซามา ใช่ละปลามึงนะ
เอาเพิ่นดึกป่ามาแล้วว่ะ
อืม
อู้ได้ป่าเนาะงมแบบนี้ก็ได้อู้ได้อีกละอุ้ย บ่วิดซ้ำ นี่เนาะเพิ่นงมมาเมื่อกี้นี้ได้ปลานี่ เอาเอา เอา นี่ก็คืองมเอาโอ้ยยานดิ
จ้างบุคือให้กูงมปลา
<laughs>
ให้กวดปลาให้กวด
มันจะงมแบบนี้ก็ได้เนาะ
เอาไปคืนเพื่อนเด้อ
มืออาชีพไปลักงมป่าอยู่อันแคมห้วยบ่อันนี้ <laughs> เวลาเพิ่นปล่อยปลาแล้วไปลักออกของเพิ่นบ่นี่คือว่างมเก่งเด้ อุ้ยได้อีกแล้วนี่ ก็คือปลาแบบนี้เนาะ คือว่าเก่งเห็นตัวน้อยๆนึงขนาดหาตัวยืดก็ยังงมบ่ได้ละไอ้นางได้จักโตแล้วไอ้นางป้าเก่งเนาะ คือบอกว่าสิบโตแล้วเอาเลขหนึ่งออกว่าสิ อู้ได้อีกละโอ้จังเป็นเพิ่นม่านขนาด บาดทางพุ่นเนาะย่างเป็นนำหน้าก้อนหมู่ยังบ่ได้จักโต
งมลิ้นขึ้นเนาะอันนี้เนาะ
งมลิ้นซะว่าอีกได้นะ คันงมได้เด็กคันก็สิปล่อยมันอีกว่าคันงมลิ้นหั่นโอ้งมได้ก็สิปล่อยอีกเมื่อกี้น้องน้องอยู่ไปบึ้งเพิ่น
โอ้ยบ่ได้นึกว่าพอกินคนละคน
จับป่าเมื่อกี้เนาะ
บ่เบิ่งมืออันคืนทันก็ยังอัน
อืม
เต็มติบก็ยัง
ป้าทุกคนได้บักกะหลายทุกคนเมื่อกี้ไปแป๊บเดียวนึงกลับมาได้บักกะหลายเลย
สอบสีมาสอบสี
ป้าซ้อมยังบ่แล้วอีกได้นี่เนาะ
ล้างแล้วอีเห็นไหมส่วนมือนึงเข้าแป๊บเดียวสามสิบนาทีฮอดบ่
อ่าสามสิบนาทีนี่ก็กวดสองบาทเนาะเขาจะแต่งกินก่อนเนาะนี่จะกินก่อนวะมาบึ้ง
หยังพระ
ยังเดี๋ยวมาบึ้งน้ำกันเนาะว่าเราจะเอากุ้งอันนี้ไปเฮ็ดอย่างกิน ไปทำอะไรกินกันดีจึงอร่อย
บ่พากันไปเก็บอยู่ศาสตร์พู้น
เดี๋ยวเรามาบึ้งเดี๋ยวน้อยเราซอนอีกบาทหนึ่งก็เนาะว่ามาบึ้งว่าน้องบอมกับ
ยับเข้าโฮมจักหน่อยเฮาเนาะ
มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูเพิ่นจะเฮ็ดหยังให้กินกับเมนูกุ้ง
กับเมนูกุ้ง
แต่บ่ฮู้ว่าฮะอย่าว่าเด้เฮาเห็นตัวต่อเนาะทุกคน <laughs> ต่อก็แม่นต่อธรรมดาต่อหัวเสืออีกเอ็ดเอ็ดอันบ้อนกินข้าวก็กินอยู่กองต่อกันอยู่ <laughs> โอ้ยอยากเข้าไปเกอเกอเด้เนาะ <laughs> อย่าฟ้าวเด้มันคือว่าบินออกจากหางจังเลย
ดูยาน
ง่ายบ่ง่ายไปนั่งพุ่นเหรอ
เออง่ายเพิ่นก็ได้
นี่เนาะหาดังไฟอยู่นี่เขาก็ดังไฟอยู่นี่เดี๋ยวตัวโตก็อยู่นี่
จะไม่กำลังกินแซ่บๆเล่นมาแล้วตาย
เอาเออดีเนาะตกเจอหมดคิดว่าเป็นตัวเองนุ่งเสื้อสีแดงอันนี้ก็คือต่อเนาะ
ตอนแล้วกันแลน้องนำ
จูบไหมจูบไหม
จูบ่ได้
เอาเขาแค้นได้ไหมน่ะ
นี่ก็คือต่อเขาเอิ้นว่าต่อหัวเสือเพิ่นเอาเฮือนึงแล้วเนาะอุ้ย
กินได้อยู่ว่าล่ะตัวนั้น
มันบินออกมาเมื่อกี้นี่นะเอากระดังไฟให้เป็นก้อก่อนแล้วเราจะมาปิ้งปลากิน ไปกวดเอาอีกละเทื่อที่สามละอันนี้ ตอนนี้เราก็สิย้ายบ่อนนั่งและบ่อนที่ดังไฟพอเนาะเพราะว่าเราบ่อยากกวนเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเพิ่นอยู่นี่ <laughs> ยามมันมาแหงแล้วเดียวแล่นบ่ทันนี่ก็คือเจ้าถิ่น
จับอันแก้วเบียร์
ย่างเข้าไปเก้อๆก็ได้แต่ว่าบ่อยากเอาเข้าใกล้
ยางเข้าไปคือเกลือกันแล้วตับเข้าตา
อย่าเบาเอาอย่าเบา
จับแล้วแม่จับ
มันเป็น
ไปไป
มันเป็นมันเป็นอันนั้นขอ
เฮาลากไป
ว้าวแต่กระสุนยาเข้าไปเจอเลย ไหน
เออพระเจ้ามาให้เราในคันเปล่านี้
ย้าย ย้ายเพราะว่าน้องอยู่กับย่าเนาะ บ่มีเพิ่นบ่มีเพิ่นอยู่กับน้องบอมก็ย้ายของย้ายเครื่องย้ายหมดทุกอย่าง
ยังยังยังไม่อยู่ยังยังไม่อยู่ <laughs> กินน้ำปลานะ
นั่งเนาะโอเคนั่งอยู่บนนี้ค่ะรู้สึกว่ารับประกันว่า ปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวมาบึ้งเพิ่นกวดบาทที่สามอันนี้ก็คือบาทที่สาม
บัตรที่สามต้องพอกินแหละ
เฮามาบึ้งบ่า บึ้งเมื่อกี้นี้เพิ่นเปลี่ยนขนกวดเนาะว่าจะได้บ่
ไปได้ไปได้ไปได้
ไปเอานั้นมาก่อนไป
ไปเรียกนะ
สาม
ทุ่งๆมาเลยนะ ด่างแบบนี้ไง
โอ้ ขากนำมือ
หึมีปีกอีก
โอ้นั่นแห่งไป
ไปนั่นนะบ่มีเด้
ระวังเด้อปิงกัด ทำ
มีปีกเนาะทุกคน
มี
เออบอลเอ้ย
จังเลย
<laughs>
ไม่ได้กินเนื้อ
บ่บ่มีผู้กวนกันจักคนละ
เฮ้เข้ากลางเออเข้าเข็บ
เขาค่ะ
เอาขึ้นมาถึงสิช้า เดี๋ยว ถึงจะทอกที่มา
อืมขอบคุณ
ทอกแล้วสุไปเอาอีกวะ
มึงบอลไปเอากัน เจ็ด L ล่ะ
มันงมเอา กุ้งนะ
หัวอีก
เลี้ยวซอดแต่ว่า
แล
กลับมาบ้าน้เก่า
ว
กลับมาจุดเริ่มต้น
ตอนนี้น้องบอมและเฮาก็ได้ซ้อมแล้วเนาะกวดจากบ้านนี่นะ
สี่
สาม
เอา
อ้าว
<laughs> โอ้ยเอา
สามคนกวดผิดบ่
กวดสามสี่บาทเนาะบาท
จะไร
โอ้ได้หลายขนาดทุกคน
ไปไปล้างมานี่ทอกทิมแล้วแม่
ตอนนี้เราไปล้าง
เอาเอาหน้ามาแม่จอยเอาหน้ามาให้แม่
พอแล้วพอแล้ว เอาไปทอก
อันนี้ก็สิไปทอกใส่น้ำคือเก่า
ไปไปไปยอน้ำต้องยอปลา
ลืมบอกทุกคนว่าเราจะเอาตัว
กุ้งเหรอวะ กุ้งใส่นี่
กุ้งนี่เราจะเอาไปทำเมนู
เวลาเอาอันนี้ค่อยเก็บสละอันนะแล้วแล้วบัดนี้ละเก็บแล้วเราจะไม่ใช้บัดนี้
ก้อยกุ้งกินเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเราจะก้อยจังใดน้องบอม
เก็บเนี่ย
น้องบอมจะไปทำ
ก้อยก้อย
เงา
อะไรกิน
ก้อยกุ้ง
เงาเงาอยู่หั่นน่ะ
ก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้ง
มันนี่ดูกูเช็ดดู
เดี๋ยวมาเบิ่งว่าก้อยกุ้ง
โอ้
ทอกลงนะโอ้ยน้อย
ของคนลองซานจะเป็นจังใด
กินดิบ กุ้งเต้น
ห้ามได้บ่
เออก้อยกุ้งก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งเต้น
ขาปั้นสุดเด้อ
กุ้งเต้นเขาจะเอาไปเอ็ดเมนูกุ้งเต้นกิน
ปั้น
กุ้งเต้น
เอาไว้แม่
กุ้งบ่เต้นละเดี๋ยวนี้นะสิห้ามว่ากุ้งกินกุ้งเต้นกุ้งบ่เต้นละ
กุ้งเต้นบ่แซ่บ มันบ่ได้รสชาติ
เขาบ่มี
กุ้งตายละ
เอาสามอยู่หั่นน่ะ
ตามเขาว่าปิ้งปลาอยู่เขาว่าอย่าพาเอา
เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเพิ่นปิ้งปลายองพุ่นเนาะเราจะไปเบิ่ง
ย่าพาว
ไปเบิ่ง
หัวย่าพาว
เพิ่นปิ้งปลาก่อน
ทอกลงนะหน่อย
นะจะเพิ่น เอ่อตุ บาทหนึ่ง ได้เยอะจริงๆ <laughs> เอาบาทหนึ่งเลยดิ
ทำอีกมาแม่เลยล่ะ
บาทหนึ่งเนาะซำนี้เนาะปู้คือสีคักเลย
เอามือนั้นเนาะคันเอสเทสองบาทก็ซ้ำนี่แหละเนาะเอ้ยเนาะ
แหลมแบบ
อย่างพี่เพิ่นก็ได้ปิ้งปลาเนาะ น้องบอมจะเสียบปลา ก็ไม่ปิ้งนี่ก็แบบอันตรายสุด
เก็บใส่ซื้อ
จึงนัว
สีล้างน้อยนึงก็พอได้
นี่ก็คือ การปิ้งปลาแบบธรรมชาติเนาะ
ใส่ฮีของกูน่ะ เออยังอยู่นั่นน่ะ
นี่นี่คือปลาปลาซุปแหลม <laughs> ปลาทบทรง
ปลาทับ ปลาทับธงเขาฮ้องว่าปลาทับธง
กูว่าสปอซอไหมตันกูซ้ำนี่ปะจ๊ะ
งมเอาเนาะน้องบอมไปลงงมเมื่อกี้นี่
นี่พันมูซางนี่พันน่ะ มีเบียวได้ไหมเฮ้ย
อันนี้ก็คือโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ก็คือเออ
หยิกหัวหยิกหัวหยิกหัว เออ
ยังในกอไฟนะ
นี่
ก็คือปลาโค
ปลาคือปลาข้อบอมก็ไปงมเอามาเมื่อกี้นี่
ใช่นี่บ่เป็นกอไฟ
<laughs> ผู้งมได้ละเสียหน้าเนาะผู้เก็บเลย โอ้ ได้ญาได้ตา
เอาอันมัดบูมีว่ะ
นึกเห็นสภาพตอนนั้นเนาะเห็นไออันเน่พาไออันเน่ปิ้งปลากินอยู่แบบนี้ ในป่าก็ได้หลายขนาดมือเขาพาไออันเน่ไป <laughs> ได้สองตัว
เอาเมีย
มีดู
บ่มาแล้ว
หัวนี่เนาะเย็นติ๊ก
บ่ใส่บ่พาใส่เหือมะนาวน่ะคันเอาใส่บ่แม่นตัวนั้นน่ะ
เดี๋ยวเราจะเอา โซดานี้ใส่เนาะเพื่อแก้คาว
ปาดไว้
อืม
โอ้เสียนแท้เจ้านะ
โอ้
เซียน เดี๋ยวมีดเซียนปาก
เรียนออกหมด งอมงอม
โอ้โหเสียดายเว้ย
มือแม่กวดนะ มือกดกวดลงแม่แบบอันนี้
โอ้ย
ไม่แต่ตัวใหญ่
จูด
อันดูเฮ้ยไอ้อันซับๆสั้นนี่นะให้มันเข้ากัน
เดี๋ยวเรามาบึ้งอีกบัดหนึ่ง เดี๋ยวข้าให้ตายก็เนาะเราจะแก้ข่าว
สั้นน่ะกุ้งกุ้งหรือไก่
นี่แหละ
อินกุ้งไก่บ่เนี่ยจะออกตัวเด้อ
จะออกตัวเด้อ ไก่
กูไก่เต่า
บนนึงกันเงี้ยมานะ
กุ้งหรือเต้ากุ้ง
อำเต้า
ลงกุ้งหมดมือ
ไข่เฮือนมาลงเลยแหละกูหา
กูว่ามันต้องมีปาร์ตี้อะไรอย่างนั้นนะ
มีเลย
เนี่ย
ทำมาปรุงเครื่องเสร็จเลยเนาะอันนี้จะเป็นมะนาว
ลาถอดล้างมันจะบูเป็นกินตี
บีบมะนาวใส่
ลาถอดล้างมันไหม
นี่ก็เป็นผักที่น้องบอมได้มาเพชรน้องบอมโซเมื่อ
หนาว
มันก็บอกปาดกลาง
กี้นี้
ใช่อะไรเป็นเนี่ย
นี่นี่คือเนื้อนะ
มือดำๆจุ่มเข้าไปเป็นมือขาวออกมา
เนี่ยเนี่ย อันนี้
เค็มไหม
อันจะพูดอันนี้ยังไม่ได้ซีมดู
หอมน้อยโหดเชื่อป่ะ
บ่เสื้อ
หอมหน่อยโพด
บ่เสื้อเห็นนำกันอยู่
สีมังพี่เอ้ยน้อยสีมังพี่
โอ้บักคา
โอ้ยเนาะ
อยากขอไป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 แบ่งบอชาก่อน
อืมครับ
ตักเป็นตา
แซ่บว่ะ
มา
น้ำลายเนาะ
ส่งเพื่อส่งตัวไปวัน
แซ่บปานใดวะ บ่แซ่บเท่ามื้อนั้นบ่
อ้าว
มือทางพี่เพิ่นซีม
กำลังย่ำอยู่บังเลย
นะบ่เท่ามื้อนั้นวะ
ขนาดซาเฟอร์เนี่ย
พอดี
อุ้ย
เอ้าตักให้
ตอนน้อยโพดจับไล่ๆนี่นะ
เอาเด้อนี่เด้อ
ตอนนี้เราก็หาข้าวมากินเนาะเตรียมตัวกำ
เจ้าเจ้าลงครอบแล้วก็แล้ว เจ้า
ครอบโอ้
เตรียมตัว
อะไรอ่ะอันนี้จำ
วอง โอ้ยสิว่าเด็กก็ว่าบ่ออกความอยากกินข้าวน้ำเพิ่นเนาะ
ครอบกันไหม
ตำหุ่ง
อันก็เป็นปิ้งปลาที่เพิ่นปิ้งไว้เมื่อกี้นี่เนาะ
ขอบเพิ่นกับ
บอม
ตำหุ่ง
เฮา
นะมา
เฮาเป็นคนปิ้งก็
จะให้เพิ่นซีมทุกอันให้เบิ่ง
มากัดนี่นะบ่แม่นนะบ่แม่นโฟกัสเดี๋ยวมามา
ซีมให้เบิ่งเด้อ
อือ
ซีม
มาข้างนี้กูนะ มาสู้ เปียกไปเฮ้ย
เอา
เกิดยามัน
มีเขียบหมูเนาะอันนี้เนาะเขียบฟองเขียบทอง
เก็บทอง
เชียงหมา
เขียบฟอง
แคบแคบแคบไปแล้วมืออื่นมันแคบซะ
ข้าวเหนียวโอ้ครบสุดทุกคน
อ่ะใส่นี่แม่มันจังบ่
ความ
เมื่อนี่
เปื่อย
แซ่บ
ว่า
ข้าวเหนียวเกียบทองปิ้งปลาตำมักหุ่งโอ้อันนี้ก็ผักสะเม็ก
ผมย้อนได้แล้ว
สมิก
จะจะเป็นอันแซ่บ
ตะมุตะเมง
ซิมเลยซิมเลยเอาเอา
ไอ้นั่งนี่ว่ะ
บ่บ่นั่ง
เปิดเพลงจากบ้านดูนน
อย่าเข้ามาแล้วไหม อย่าฟ้าแม่อย่าฟ้าแม่ซิมก่อนแม่ซิมก่อนแม่
บ่กินบ่ สมิกนะ สมิกนะมันนี่เนาะ
ซิมซิมก่อน
นนบ่กินหรอสมิก
ซีมวะซีมอีหยัง
เออ
อันนี้ได้
อันนี้วะ
อือหือเบาเท่าอ่ะ
เออเอากินโป๊ะตัว
อือหือ
สบายดีพ่อแม่พี่
แนะนำอันนี้
อือหือกลับได้
น้อง
พอแล้ว <laughs> พอแล้วกินแล้วมั้ย
อืม
กินกินกินก็ลดนะ
อืม
ผักไร้พี่น้อง
อายกล้องวันนี้นะ
มือกล้องนะ
มาลอง
มาน้องอยู่กับสิลองให้ทุกคนได้เบิ่ง
กูลองกันเลย
ให้น้องบอมลองก่อน
ปุ้งปักแล้วเนาะ
โอ้เป็นจังเด้อบรรยายได้แม่บรรยายออกมาได้แม่บ่มีผู้บรรยายเลยบัดนี้
เออ อืมแซ่บแซ่บหลาย
พอแล้วนน เขาเดี๋ยวเขากินหมด
ครับครับ อืม แต่อันนี้ก็เป็นกุ้งดิบเนาะน้องอยู่จะซีมให้เบิ่ง เราจะเอาตักคำเป็นแบบนี้เลย
วันไหนนะบางนนน่ะ เรื่องกินนี่นะมันนะ
โทสเตะเนาะ
นี่เอามาเป็นตัวแบบนี้เนาะ นี่เราจะซีมให้ทุกคนได้เบิ่ง
สมิกนี่มันบ่ซ่า
อืมแซ่บ
สมิกบ่แซ่บ
มือ
เก็บทองครับ
นี่ก็ขี้เกียจทอง
อืมมันยังเต้นอยู่เห็นบ่
ได้เดียวอื่นมันก็บ่ได้เนาะ
โรเดอร์ไส้กิน
เป็นยังไง
แล้วมื้อนี้ก็แซ่บได้เนาะทุกคนแซ่บสุดๆกับบรรยากาศ
มันไม่แบบแต่มันเป็นตอนเจ็บกินข้าวนะ
ในมื้อนี้ก็เป็น
แล้วเขาบักแล้วมันเป็นตอนพุ่งขึ้นมา
ดีขนาดเสียงนกฮ้องเสียงหนูฮ้อง
หนู
มีหนูอีกได้
เออป้านี่ลองกินก่อน
อืม
มันเคยกินยังเถื่อ
อันนี้เขาตัด
และมื้อนี้น้องบอมกับน้องยูก็สิขอฝากทุกคน
ตัดไม่ออนไลน์
สิขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะไว้เจอกันในคลิปต่อไป แล้วเราก็สิฝากทุกคนกดหยัง
เดี๋ยวจะได้กินข้าว
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องแฝดบอมยูเด้อ
กดหัวตะไคร้
ตอนนี้กินข้าวก่อน
บ๊ายบายบายเด้ทุกคน
บาย
ทางพี่บายจะไปถ่ายเอาเด้อ
บายเด้อ <laughs>